สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยกันนะคะพี่นี้เราก็สู่รายการแฟนเราเกมมาจะวิดีโอนะก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเกม Minecraft ที่ ผมจะไม่บอกแล้วกัน เป็นตัวบอก ตัวเกมที่โคตรพิสดารนี่ฮะ แล้วตัวเกมนี้มันปลดล็อกทุกอย่างแหละนะฮะ เอาตัวไหนดีวะ ตัวไหนดิ เอาไหนวะนี่ก่อนโอเคนะ ก็คือตัวเกมนี้ครับคอยดูนะเดี๋ยวผมจะเข้า map ให้ดูนะไป สร้าง map กันครับ คอยดูนะมันจะพิสดารแค่ไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวปรับเป็นโหมดเกสซีก่อน normal เฮ้ย มาเว้ยหานแม่งเลย โอเค แล้วก็ เอา โลก สับ เรียบร้อยไป แล้วคอยดูนะท่านชม นะคอยดูนะ Minecraft มันพิสดารแค่ไหนนะฮะ รอแป๊บนะฮะ เครื่องผมมันช้านะฮะ โอเคมาแล้วนะ นี่ครับอันดับแรกไปดูช่องเก็บของครับคอยดูครับ เห็นไหมครับนี่มันพิสดารครับโคตรเยอะแน่แบบ นะเอาของมาแบบคือเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยเนี่ย คือถ้าเพื่อนมีของเต็มตัวใช่ไหม เราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนของเต็มตัวมาให้เรามา ของในตัวเราเนี่ยไม่จำกัด <gasps> จริงเหรอ เนี่ยโอเคปะ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเราเป็นไซตามะด้วยนะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยู่ช่องดาบใช่ไหม เฮ้ยไปกดอะไรเนี่ย โอเคช่องดาบช่องดาบช่องดาบ นี่ลงทีนี้ลงไปเลย โอเครอแป๊บ ช่องดาบนี่ครับเราจะเป็น อมตะจริงๆนะ เนี่ยไปดูนะ ไซตามะดิไม่ได้อมตะ แล้วเราจะเป็นอมตะด้วย เดี๋ยวนะ เนี่ย อ่ะผมจะลองดูนะเอ้ย spider ไม่ต้องเอาหรอกเนาะ มาเอาซอมบี้ไหมเอา ไม่เอาอะไรดีไม่เอานี่กัน เอา ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ บล็อกนั้นน่ะบล็อก มันอยู่ตรงไหนใช้ texture pack แล้วมองไม่เห็นโอ้เนี่ย ครับ ผมจะสร้าง ไว้แบบนี้นะ Wither เนี่ย เนี่ยครับ ผมสร้างไว้นะโอ้ย นะนี่ โอเคปะ ผมจะปรับเป็นโหมด Survival นะคอยดูครับ มันจะเทพแค่ไหนเรามาดูกันครับ มา F โอเค นี่ครับ creeper ระเบิดอ่ะเราไม่ตายครับ เย้ เนี่ย ดูดูดู เออชอบว่ะ เออชอบแบบนี้ว่ะ ระเบิดเลย เนี่ย อ้าว เออตอนเราไปตีมันครั้งหนึ่งมันก็ตายแล้ว แล้วผมไปตีได้ไงวะนะ เฮ้ยผมไปตีได้ไง เอาเนี่ยนี่ ใส่ชาร์จด้วยนะมึง เออเจ็ด <laughs> ได้ธนูได้เหรอ เออเฮ้ย เฮ้ยอันใหม่เว้ยเฮ้ยได้ธนูได้อย่างเทพเลย ได้ธนูได้ไงวะเนี่ยธนูกากๆนะ งอโดนด้วยเยสได้ไงวะ นะแม่นธนูอ่ะ อ้าว อัปลักษณ์มากๆนี่ครับอุสลาม ต่อยเราไม่เข้าเนี่ย นะ แล้วดูซอมบี้ อ้าวซอมบี้ เอ้ยซอมบี้เด็กต่อยเราไม่เข้าหรอกครับไม่ไปเลยตายไป นะฮะแล้ว pig ซอมบี้ด้วยเนี่ย เสียงมันดังกัน เนี่ย pig ซอมบี้ดู ว้านะฮะโคตรเทพ เฮ้ยแล้วกูจะสร้างอันนี้ได้ไงเนี่ย อ้าวหายไปหมดแล้วกู หายไปได้ไงนะ เอาไม่เป็นไรสร้างใหม่ก็ได้นะ โอเค หัววิเทอร์ อ๊บ อ๊บวาง โอ้ย เฮ้ย วางไปดิ โอเคนะ ก่อนจะวางได้กู ดูเลือด ดูเลือดนะครับผมใช้ jetpack ไงก็เลือดเลยเลือดเป็นแบบนี้แล้วมันก็ออกไป นี่ครับ นัดเดียวตายคอยดูนะ ยิงแป๊บเดียวตาย เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ มึงก็หลบจริง <laughs> ตาย ตายไม่ดิมึง โอ้โอ้ไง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  ไงตานี่ โอ้โอ้เลือดแหลกเลยแหลกแหลกแหลกโอเค นะฮะ ตายครับ แต่ว่า Nether Star โอ้แหลกเลย FPS เหลือ5โย แหลกเลยครับ เอาไงละตานี้เอาแหลกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ค้างเลยเหรอ โอ้โอ้แล้วไงแล้วไงแล้วไง เอาแล้วไงกู และไง ชิบหายแล้ว นั่นไม่ตอบสนอง เอ๊ะ ตกลงไปเถอะครับ เออ นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวัสดีครับ บ๊ายบาย